สวัสดีครับ พบพ้อกับเชฟดาอีกตามเคย มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ อิหยังไปเบิ่งกัน เดี๋ยวขอเสกแป๊บหนึ่ง ฟิง เรียบร้อย มาแล้วก็คือปลา ปลาตะเพียนนะครับ โอ้ยเสกมา สุดยอด แอบขอบคุณคนเดียวมาให้ด้วยครับ อ่ะไปเบิ่งกันว่าผมเสร็จยังกิน โอเคนะครับ ติดตาม ก่อนเทียดต้อง ถอดเกล็ดซะก่อน มันกินทั้งเกล็ดบ่ได้หน้ากอมัน เนาะโอเค ถอดเกล็ดก่อน เดี๋ยวจังว่ากันเป็นอีหยัง โอ้ ขันสดสดคืออีหยังใหม่ๆมาจากนี่ ขี้มันก็มกแสบเด้อสิบอก มกใส่ใบตองนี่โอ้สุดยอด นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวก็บัง ไปถอดบ่วะหรือเฮ็ดหยังดีวะ เทไปแล้วหนึ่ง โอเค เรียบร้อย นี่เรียบร้อยผลงาน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำอาหารต่อไป บาย มาวิธีการปรุงไม่มีหยังหลาย เดี๋ยวเรื่องรสดีนะก่อนหมู่ นะ เกลือสักเล็กน้อย นะ แล้วก็ ผงนัว อืมเนี่ยมันที่เสียบจะใส่หลายเลย มันเป็นแนว <laughs> กระเทียม ตำเรียบร้อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนาะพร้อมที่จะเอาไปทอดนะ นี่เรียบร้อย ท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย ทอดปลาเชฟดา เนี่ยครับเรียบร้อย พร้อมนะ พร้อมกิน โอ้โห โอ้ เผ็ด โอ้แซ่บแซ่บ ไปแล้วครับ ทอดปลาสูตรเชฟดา สุดยอด กินกับข้าวก็ได้ กินกับแกล้มก็ดี ต่อไปเด้อครับเด้อ โอเคนะครับรอบหน้าจะมีหยังโอ้โห ดูเนื้อ